สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านเด้อครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะครับ ยามบ่ายครับผม แอดเพ็ญมาแล้วมาช้าแต่ชัวร์ครับผมสำหรับสิบหน่วยบน ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีครับ และก็แอดเพ็ญที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับผม หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ครับ นี่ครับ หลังจากฝนตกหยุดลิ่นมาได้สักพักเนาะครับก็มาอัดต่อคลิปที่สาม ช่วงนี้ตกเป็นบางเวลาบางจังหวะเนาะครับ แต่ว่าตกแรงมาก ตกหมดคืนจนบ่ฮอดเช้าครับ นี่แหละครับก็เป็นแนวทางตัวเลขแล้วก็ถ่ายวิวให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งพร้อมเนาะครับ ผักแม่เงปลูกไว้กะเขียวขึ้นเรื่อยๆครับ กับผักอีเลิศนี่แพร่ดีครับท่านผู้ชม ว่าแต่ถืกน้ำถืกฝนบัดใดนี่หังเกิดออกเรื่อยๆพุ่นนะครับ เขียวดี ส่วนมากเอาไปกินกับแหนมกับปลาเผาเนาะครับท่านผู้ชม อยู่ทางบ้าน เอฟ ซี กินคือกันบ่ครับ กับแหนมนี่มักโดยเฉพาะเลยครับ ผักบัวกับปลูกใส่กระถางไว้เยอะครับผม แต่ไข่แน่เนาะครับท่านผู้ชมถึงหมักนาวหมักฮุงพ่วมสีไงครับ แต่ว่าอยู่ทงอยู่สวนกะปลูกไว้หลายแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับหมักฮุงครับ นี่แหละครับทางเขาวัดบ้านอู๋นำไชยวิวดี หลังจากฝนตกแล้วเนาะครับท่านผู้ชมกกคูนกกนี่ก็ออกปงเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจักหน่อยครับมันออกมานี่หลายโพดก็สิได้เอาอีแตนถอยมาฟันถิ่มกับพ่อใหญ่แต่ก่อนเนาะครับเอาออกหลายมันปกเฮียนโพดใบไม้ตกลง ช่วงนี้มันทันได้ใบพริกเนาะครับท่านผู้ชมก็เลยบ่ได้ตัด นี่แหละครับบรรยากาศดีถ่ายวิวรอบๆให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ วัดปู่กะเข้าพรรษาช่วงนี้ค่ะเลขความฝันก็สิแม่นแน่บ่แม่นแน่เนาะครับ เดี๋ยวออกพรรษาปู่บอกว่าเดี๋ยวลุยให้ครับ เอารอติดตามครับ แต่ละเซียนแต่ละสำนักเลขความฝันพอเจริญศิลป์ก็ตามให้แล้วครับท่านผู้ชมสำหรับโค้งสุดท้ายของแม่น้องบัวอู๋นำไชยก็ลงไปแล้วเด้อครับท่านผู้ชมสำหรับแม่น้องบัวก็เป็นแนวทางตัวเลขครับถ้าเอาโค้งที่สามอีกก็สิเป็นตัวเดิมตัวเก่าแม่เพิ่นมั่นใจตัวเดียวนี่แหละครับ คลิปนี้สิบหน่วยบนแอดเพ็ญหนึ่งกันยายนหกสิบแปดครับเพิ่นก็ให้มาอยู่สี่ตัวให้ เอฟ ซี จับคู่ใส่เอาถ้ามักตัวใดก็จัดหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้ว สามารถจัดได้เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับกกมักย่อใหญ่เรื่อยๆครับตั้งแต่ปลูกพอนี้เอามาหว่านไว้บ่หรือว่าจะมันเกิดเองนี่แหละครับท่านผู้ชมแต่กี้เกิดอยู่ทางในพุ่นต้นบักใหญ่ก็เลยปั๊มถิ่มมาเกิดอยู่หม้องนี้อีกรอบนี้ก็ทันได้ใหญ่ปานใดก็เลยเอาไว้จั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวเลข อยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ที่เก่าที่เดิม หลังบ้านอู๋นำไชย พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ลงไปนาครับ ลงใส่ลงไปส่องเบิ่งข้าวครับ ข้าวก็เขียว เกิดดีอยู่ครับท่านผู้ชมช่วงนี้ ตากับยาย ลงไปทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ได้ยินข่าวว่ามีคนมา ลักปลาบ่หรือว่าปลาบืน คันบืนคือสิเป็นคลองข้าวใหญ่แท้เนาะครับท่านผู้ชม ส่วนมากมีแต่คนนี่แหละครับ บูป่าข้าวมาเอาปลา ก็ เฝ้าเฝ้าวังระยามบ่ได้ล่ะครับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นก็อยู่เรือนเทิงเนาะครับบ่มีผู้ใดเบิ่ง ตกแลงมาก็เข้าเรือนหมดแล้ว ก็ อาศัยลงไปยามมื้อเช้าเอา ก็บ่พ้อดอกครับเพราะว่าเขาเจ้าหากินยามมื้อแลงมาหากิน นำสาคนอื่นจั่งซี้เนาะครับ ก็ คนอยู่เลาะเลาะใกล้ใกล้ก็ บ่มีไผเบิ่งดอกครับของไผของมันประมาณนี้ครับมีแต่สองเฒ่านี่แหละครับเที่ยวเบิ่งของเจ้าของอยู่ ดูแลเอา บ่ว่าแต่ป่าข้าวทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งหมดครับผมพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สุดยอดอีหลี เอามาเบิ่งแอดเพ็ญครับผม หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหน่วยบน เก้าศูนย์หนึ่งสองครับนี่แหละครับ ให้ มามาช้าแต่ชัวร์นี่แหละครับมาช้าแน่เนาะครับก่อนเลขออกมือหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกัน ลางเที่ยมันแม่นลางเที่ยมันปังเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนเลขออกนี่ บ่แน่บ่นอนครับ มาได้ทุกรูปแบบครับผม แนวทางตัวเลข เลขลาวพ่อใหญ่ก็สิได้อัดมื้อนี้แหละครับรอพ่อใหญ่มาก่อนเพราะว่ามันหลุด หลุดมาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชม ก็อัดเข้าก็เข้าคักอีหลีบัดหลุดก็หลุด ก็ ทำใจก่อนนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวอิหยังมันก็สิ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับสูตรพ่อใหญ่ก็สิลองเฮ็ดไปเรื่อยครับผม พ่อใหญ่สิถึงจัดไทยเลขไทยพ่อใหญ่ก็ลงไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับท่านผู้ชม เลขไทยพ่อใหญ่ ออกวันจันทร์ อ่า เลขไทยออกวันจันทร์ เลขลาวก็วันจันทร์นี่แหละครับเลขลาวสองทุ่มครึ่งเลขไทยบ่ายสามครึ่ง นี่แหละครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้เลยครับเมื่อเช้าผมกะไปอัดวิวอยู่ ตรงไฮ่ตรงนาป่าเขาบ่แหละครับท่านผู้ชมอยู่หน้าเทิง ฝนก็ตกห่ำเนาะครับ ไปอัดแนวทางตัวเลข เลขลับต่างแดนนั่นแหละครับคลิปที่สองก็มาอัดอยู่วัดเป็นเลขสายด่วนผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ บนเน้นๆไม่ต้องกลับ คลิปที่สามก็สิเป็นแอดเพ็ญครับผมวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบแปดนี้ มาเรื่อยๆครับผมแนวทางตัวเลขบ่ขาดสายครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องอยากเป็นสะพานบุญมีข้อมูลแนวทางตัวเลข ที่จะมานำเสนอให้อู๋นำไชยลงให้ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อครับท่านผู้ชม ก็รอรับ เหมือนเดิมครับ โทรมาได้ครับผมเดี๋ยวสิลง แนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี ทุกท่านตลอดครับ ถ้า เอฟ ซี มีแนวทางตัวเลขเนาะครับ สามารถติดต่อมาเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อู๋นำไชยได้เด้อครับท่านผู้ชม ก็คือเบอร์อู๋นำไชยจะบอกอยู่ตอนนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า เบอร์นี้สามารถโทรมาได้แล้วก็แอด ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม ผมลงไว้ถึงสองเลยครับ เพื่อจะให้ เอฟ ซี ทางช่องอยากเป็นสะพานบุญ มีเลขเด็ดเลขแม่นมาให้เนาะครับ สามารถโทรมาเบอร์นี้หรือว่าแอดมาได้ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ เจ็ดนาทีแล้วครับผม แอดเพ็ญ ขอให้สุขๆมันๆนำกันครับ งวดนี้ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับ เสียงรถกระดังแห้งแน่เด้อครับท่านผู้ชม เขาเจ้าซ่อมรถ ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่แหละครับ เอา
พ่อใหญ่อยู่นี่บ่มีอันกินลูกหมู
มักกะจัดครับท่านผู้ชม วันที่หนึ่งกันยายนใกล้เข้ามาแล้วครับ มื้ออื่นก็สิได้เฮกันแล้วครับ บ่ายสามครึ่ง เอา สิบหน่วยบน มีเลขมักอยู่ในใจอยู่ในนี้กะจัดได้เลยครับท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ครับ ถ้ามีเลขมักอยู่ในใจก็สามารถจับใส่ได้ครับผม มาให้เห็นแน่นอนงวดนี้ แอดเพ็ญมั่นใจ ท้ายคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดเพ็ญครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่าน ผมน้ำชัยก็อวยพรให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับ มันมานำกันครับ วันที่หนึ่งกันยายนหกสิบแปดนี้สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ